จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณดื่มน้ำเปล่าโดยไม่ดื่มเครื่องดื่มอื่นๆเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นหากคุณดื่มน้ำต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สามสิบ วัน โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอื่นๆเลย ร่างกายคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอน อย่างแรกเลยคือความคิดและการกระทำที่สร้างสรรค์เนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ แค่คุณดื่มน้ำเปล่าติดต่อกันเป็นระยะเวลา สามสิบ วันเนี่ยสมองของคุณก็จะตอบสนองเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าสมองต้องการออกซิเจนจำนวนมหาศาลในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และน้ำคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับ สมองของคุณจะได้รับการกระตุ้นทำให้มีพลังงานในการคิด มีสมาธิเพิ่มขึ้น ฉลาดหลักแหลมหัวไว ช่วยพัฒนาความสามารถในการรับรู้ได้มากถึงร้อยละสามสิบครับ คุณจะแก่ช้ากว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าน้ำจะเข้าไปช่วยทำให้คุณชะลอวัย และแน่นอนทำให้ผิวพรรณคุณดีด้วยครับ กระบวนการชะลอความชรา โดยการทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้น สุขภาพดี อ่อนนุ่มเปล่งปลั่งเรียบเนียนอ่อนเยาว์และปราศจากริ้วรอยเนี่ย ในบทความหนึ่งเคยเขียนบอกว่าแม่อายุ สี่สิบสอง ปีรายหนึ่ง ซึ่งดูอ่อนเยาว์กว่าวัยถึง สิบ ปี หลังจากที่เขาดื่มน้ำเปล่าติดต่อกัน สามสิบ วัน และนอกจากนั้นน้ำยังช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันคุณดีขึ้นด้วยครับ อย่างที่ได้รับการขนานนามมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ ว่าน้ำคือยาขนานเอกของชีวิตคนครับ นี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลยนะครับ การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของตับและไต ซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับสารพิษ ขับของเสียและเกลือออกจากเลือดของคุณครับ นอกจากนี้การดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนิ่วและโรคอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นการดื่มน้ำยังช่วยบำรุงหัวใจคุณด้วยนะครับ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจวายครับ โดยการป้องกันภาวะเลือดข้นหรือเลือดหนืดรวมถึงลดระดับความดันโลหิตด้วยครับ น้ำแค่หนึ่งแก้วก่อนนอนมีส่วนช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง น้ำจะช่วยให้หัวใจลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนสูงไปยังอวัยวะส่วนต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ การศึกษาพบว่าผู้ที่ดื่มน้ำเหมาะสมกับน้ำหนักตัวมีโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจน้อยกว่าผู้ที่ดื่มน้ำน้อยถึงร้อยละสี่สิบเอ็ดครับ และถ้าคุณเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกอยู่ น้ำยังช่วยเข้าไปซ่อมแซมกระดูก แล้วก็ทำให้ข้อต่อต่างๆในร่างกายของเราชุ่มไปด้วยน้ำ ซึ่งเป็นการลดแรงกระแทกด้วยครับ
Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored.
การดื่มแต่น้ำเปล่าเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง สามสิบ วันจะช่วยขับสารพิษของเสียออกจากอวัยวะสำคัญต่างๆ ทำให้ร่างกายสะอาดลดปริมาณไขมันลงไป และในไม่ช้าคุณจะเริ่มบริโภคแคลอรี่น้อยลงครับ แน่นอนน้ำหนักตัวก็ลดลง เนื่องจากน้ำจะช่วยทำความสะอาดระบบภายใน รวมถึงลดความอยากอาหารของคุณด้วยครับ และแน่นอนนะครับ ลดไขมันในเส้นเลือดก็ลดโอกาสในการที่จะเป็นความดัน หรือไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยครับ นี่คือชีวิตติดน้ำนะครับ เรื่องราวของน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ ผม ซี เจ คังเก้นสยาม ติดตามเราได้ในทุกช่องทาง และกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ พบกับชีวิตติดน้ำได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ สวัสดีครับ